วันนี้ก็เนื่องในวันเกิดนะ คล้ายวันเกิดไม่ใช่วันเกิด คล้ายวันเกิดนะผอ.สมศักดิ์ เอายายวันนี้เนื่องในวันเกิดพูดหน่อยว่าไง
Happy birthday ดูเลยในสังฆราชมี8ตำแหน่ง
<laughs>
จะมีเป็น นิกายมหานิกายอะไรเนี้ย ก็4องค์กับ 4 รูป มันมีตำแหน่งอยู่แล้วในหลังประจำหลังมีอะไร พุทธาจารย์โกษาจารย์
นี่สมาชิกกันฮะสมาชิกคนกลุ่มคนรักเพื่อน
ตำแหน่งเนี่ยพร้อมที่จะ ราชถ้าหากว่า
โชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วหน่อย
บาทก็ บวชบาทนี้ก็เป็น
ไม่ว่าถ่ายแล้วต้องล้างด้วยช่างภาพ
นี่ฮะประธานกลุ่มของเรา คุณสงบมีเจริญ ประธานกลุ่ม
มาเต็มข้าวไหม หอยน่าอร่อยวันนี้ไม่มีข้าว เราต้องล้างเหรอ
มีจะถ่ายหลังไม่ไหวถ่ายที่ยัง
เราต้องล้างเว้ยถ่ายกล้องเราต้อง
ได้แล้วดาราหน้ากล้องเว้ย
นี่มันกระเด็นลงมาได้ไงวะเนี่ยไปไหนไม่ได้ใส่เสื้อสีม่วง ใครว่า เราเห็นเขาเห็นกันไง ถามว่าไปไหน ก็บอกไปที่ชอบที่ชอบ
ออกข้างรถเลยพอเดี๋ยวทานฟ้าก่อน
ที่มาไม่ครบถึงก็มา ไม่ใช่เพื่อนจะเป็นครูทั้งคู่ เขาเป็นสนิทเขา
วันนี้ก็ วันเกิดครับ วันเกิด คล้ายวันเกิดผอ.นะ ผอ.สมศักดิ์
อะไรอ่ะ
เออนี่นะอ่านนะ
ครับเดี๋ยวต่อไปผมก็ขอแนะนำ
ไปยืนนู้นนะมอง
พี่ สุใจแล้วกันพี่สุใจยืนขึ้นครับพี่สุใจ
ถ่ายไม่ได้ผ่าน อย่าสายที่มืออย่าสาย มืออย่าสาย
ความจริงพี่สุใจเนี่ยเขาก็เป็นคู่ชีวิตของพี่บุญส่งพี่บุญส่งยกมือหน่อยสิ
เออ เออ
พี่บุญส่งเนี่ย ครับพี่บุญส่งเนี่ยเขามานานแล้วแต่พี่สุใจเนี่ยผมไม่แอบเห็นนะโผล่อยู่หลายวัน ก็วันนี้ก็มาแนะนำตัว
ถ้าจะไปก็ค่อยๆไปไม่ต้องไปเร็ว
เต็มๆนะพี่น้องครับโอเคครับพี่บุญส่ง กับพี่สุใจ ครับต่อไปก็มี เดี๋ยวผมนึกก่อนพี่สันครับพี่สันกับพี่แป๊วพี่แป๊วก็คือพี่รัตนากรครับ ยกมือทั้งคู่เลยครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านทั้งสองท่านนี่ก็คือ ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้หรอกเห็นเขาบอกว่า บ้านเนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆกับ แยกอะไรนะแยก
อย่าเร็วช้าๆเลย
อะไรนะเข้าหนองแขม เนี่ยตั้งแต่ถนนใหญ่ไปถึงสุดซอยเนี่ยประมาณระยะทางประมาณสัก ครึ่งกิโลหรือกว่านั้นนะ แถวนั้นนะซัดทำลงทางนั้นเลยครับ <laughs> ครับนะครับแล้วต่อไปก็ใครล่ะ พี่นาคไม่มาไอ้รองไม่มาไอ้รองนี่ก็เป็นตำรวจน้องใจครับพี่อ่อนก็ไม่รู้ใครนะสำหรับพี่วุ่นกับน้องเติมไม่ต้องแนะนำนะเราคู่นี้ก็ คนเก่าคนเก่านะครับแล้วก็ทีนี้ก็พี่สำราญพี่สำราญยกมือนี่ครับพี่ติครับพี่ติครับอ๋อ ครับสำหรับพี่ตินี่ก็ แต่เมื่อก่อนไม่เห็นนี่นะเคยประกวดนางสาวไทย อย่าฮือฮาอย่าฮือฮาแล้วพอประกวดนางสาวไทยเสร็จปั๊บเนี่ย
สีน้ำตาล
ไม่ พอตอนหลังเนี่ยแกไปขายลูกโป่งสวรรค์ไง พอขายลูกโป่งกันลูกโป่งมา แกเกิดเอาไอ้จุ๊บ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 นะจุ๊บอะไรจุ๊บลมน่ะไปเข้าจมูกหรืออะไรทีนี้ก็พองตั้งแต่บัดนั้นมาแล้วครับ จากเจ้ามีตำรานะพี่ติ่งเราเรียกกันพี่ติ่ง
ให้มันไหว
ครับแล้วทีนี้ก็มีน้องลูกสุดท้องเรา ครับน้องลูกสุดท้องเราก็ คนนี้ก็พวกเราหลายท่านรู้จักนะครับก็เพิ่งจะสูญเสียเพื่อนเราไปคนหนึ่งแต่ว่า วันนี้เราก็ได้เพื่อนมาอีกหลายคนนะคุณครูนะครับคุณครูยกมือขึ้นครับคุณครูครับ
แต่ผัวเขาไม่ตายเมียเขาไม่
ผมยกมือขึ้นครับ ครับสำหรับคนนี้นะครับตอนนี้ก็ ตกเป็นไม้เนาะตกเป็นไม้ครับ
เร็วไป
ใครพันตรี
ไปเร็วไม่ได้
จำนงอะไรนะจำนงจันตรีเนาะจำนงจันตรีครับ
ช้าช้าสุดๆเลย
ก็ ได้ข่าวว่า ตอนนี้นะถ้าใครใจไปเกาะแกะก็เว้นระยะสักนิดนึงเขาว่าไงนะเติมว่าไงนะเติมว่าไงนะ จะไปเกาะแกะกับเขาก็อย่าพึ่งเพราะว่าอะไรนะ
อีอามาอะไรอี
เขาบอกว่า ให้กูทำบุญผัว100 วันก่อน นะครับก็เราก็ขัดตาย่อใหญ่สักนิดหนึ่งก็รู้สึกครบแล้วมั้งเนาะว่าเรา มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาก็ยังมีอีก 2-3 ท่านที่ เป็นสมาชิกแต่ว่าท่าน มีภารกิจมาไม่ได้นะครับก็ทีนี้ก็เราก็จะไม่ลืมอีกสองท่านครับอีกสองท่านไอ้สองท่านนี้ก็คือเป็นเพื่อน ครับเราเป็นเพื่อนกัน ก็มีความสนิทสนมกันทั้งผม ทั้งหลายๆท่านแล้วก็ ท่านผอ.กับอาจารย์สมจิตนะครับก็ ยินดีต้อนรับคุณรัฐพงศ์กับอาจารย์อภัยครับ อาจารย์รัตพงศ์
สมาชิกสมทบ
ที่เป็นตอนนี้เป็นแขกรับเชิญตอนนี้เขาบอกว่ามาสังเกตการณ์ก่อนนะครับ ก็เมื่อ2 วันเขาไป มีกิจกรรมทางอยุธยาและอ่างทองเนาะเขาบอกน้ำท่วมเนี่ยพอน้ำท่วมมาเนี่ยต้องรีบปลูกกล้วยก่อนใช่ไหม ปลูกไปกี่ไร่10 กว่าไร่ครับ เขาบอกว่ารอน้ำท่วมนะครับ
แค่นั้นแล้วปวดแล้ว
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านแล้วเดี๋ยว ท่านประธานจะมากล่าว ต้อนรับสมาชิกใหม่และก็สมาชิกเก่านะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ ก็จะมีเป็นพิธีอีกนิดหนึ่งสำหรับ ใครล่ะสำหรับลูกศิษย์อาจารย์ นะวันนี้ก็คือวันเกิดคล้ายวันเกิดของท่านผอ.สมศักดิ์นะครับเมื่อก่อนท่านเป็นผอ.โรงเรียน วัดอุดม เมื่อก่อนท่านเป็นผอ.วัดอุดมเนี่ยในนี้มีเป็นลูกศิษย์ท่านหลายคนนะครับรวมทั้งอาจารย์สมจิตนะครับ อาจารย์สมจิตยกมือที่ยกมือไหนอาจารย์สมจิตยกมือหน่อยที น่าเขินน่าเขิน เมื่อก่อนท่านเป็นผอ.คือผู้อำนวยการนะแต่นี้เขา ลดแล้ว เหลือผอ.สจเนาะเป็นผอ.สจ แถวแปลว่าอะไรนะผอ.สจ ฮะ ลดตำแหน่งครับเดี๋ยวนี้เป็นผอ.สจ คือพูดง่ายๆถือว่าอาจารย์สมจิตนะครับ ลดตำแหน่งกันนะครับก็เดี๋ยวมีลูกศิษย์ของอาจารย์ ของผอ.เนี่ยครับจะมาแสดงความกตัญญู เล็กๆน้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับ นะยังไงนะยังไงนะนี่ผมเขามีส่งซิกมีส่งซิก ตอนนี้รู้สึก เขาก็จะแต่งตั้งแล้วนะคุณระดาอยู่ไหนนะ อ๋อ เนี่ยพวกเราจะแต่งตั้งให้เป็นกวีศรีเรือนไทยเนาะ กวีศรีเรือนไทยเราแต่งกลอนสวยแต่งเพราะนะครับแล้วเดี๋ยวได้เวลาสักครู่หนึ่งเราก็จะเรียนเชิญ คุณระดาขึ้นมากล่าวอะไรให้ฟังแต่ช่วงนี้ยังไงเดี๋ยวผมต้องถามเลขาก่อน
ใครสั่งไม่รู้ตู้สั่งไม่ตู้สั่งอะไรวะ
อ๋อนี่ เลขาผมมากระซิบว่าก่อนที่อาจารย์ก่อนที่คุณระดานะก่อนที่คุณระดาเนี่ยจะมาขึ้นมากล่าวแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลานะแต่ช่วงนี้ก่อนถึงเวลาของคุณระดาเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ให้พี่กบเนี่ย มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆมาคุยกับ พรรคพวกกันนะมาคุยกับ สมาชิกให้ฟังนะครับแล้วก็ต้อนรับสมาชิกด้วยครับ ประกาศต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานครับท่านประธานในกลุ่มนะครับเรียนเชิญพี่สงบปิเจริญครับเรียนเชิญครับท่าน ครับเรียนเชิญพี่ ดังไหมพี่ดังไหม พี่
ฮัลโหล
ดังไหมดังไหมพี่
ดังไหม
ดังนะตรงนี้ดังกว่าพี่
ฮัลโหล ท่านแรกก็ขอกล่าวสวัสดีแก่สมาชิกทุกท่าน ทั้งสมาชิกเก่าและ สมาชิกใหม่นะขอกล่าวสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหนึ่ง ที่เรามาพร้อมใจกัน ที่จะทำกิจกรรม ให้แก่ผอ.ในวันนี้ ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ตั้งใจสมัครมาร่วมในทีมงานของเรา ในครั้งนี้ เพราะบางท่าน ก็ติดภารกิจก็ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเพราะเราได้ตกลงกันแล้วสั่งมาใหม่ๆแล้วว่าใครมีธุระจำเป็นก็ไม่เป็นไร เราก็ยังร่วมกันต่อไปได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ว่ามีธุระแล้วทีหลังเข้ามาแล้วไม่ได้ไม่ใช่นะ เพราะมันจำเป็นตรงนี้เราต้อง นั่นกัน ก็สั่งให้กันตรงนี้ เพราะว่าทุกคนต้องมีธุระ ไม่วันหนึ่งวันใดก็ต้องมีธุระกัน ก็ ต่อไปก็เราจะก็มีวิธี แต่ละเดือนเราก็จะพบปะสังสรรค์ เหมือนแชร์นะครับเหมือนแชร์แต่ละเดือนเราก็จะนัดกัน ว่ามาพบปะสังสรรค์เพื่อความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในกลุ่มนะครับ ก็รับทราบไปด้วยนะครับเพราะเราได้ตกลงกันไว้ ตามนั้นเพราะว่าเราได้ทำครบ วันเกิดวันครบรอบก็แล้วกันเพราะว่าเราก็อายุกันแล้วก็ระหว่างครบรอบ เท่ากับวันเกิดนะ ก็จะทำให้ทุกท่านในกลุ่มของเราจะทำให้ครบทุกท่าน พอครบแล้วก็รายเดือนของเราก็จะ พบปะกันเดือนละครั้ง นัดกันว่าวันไหนพร้อมสมาชิก ก็จะนัดกันมาพบปะ พูดคุยกัน เพื่อสมานความสามัคคีซึ่งกันและกัน ถ้าต่อไปถ้ามีกิจกรรมถ้า มีญาติพี่น้องของท่านหนึ่งท่านใด เสียหรือว่าจะทำงานอย่างหนึ่งอย่างใดเราก็จะ บอกกับสมาชิก ว่าจะไปเป็นเจ้าภาพเพื่อให้กำลังใจ ของสมาชิกนั้นๆทุกครั้งไปก็ขอให้สมาชิกแจ้งมา ว่ามีงานหรือมีกิจกรรมของภายในครอบครัวและญาติๆก็ขอให้แจ้งมา เราก็จะพร้อมใจกันที่จะไปให้กำลังใจตัวนี้ ที่เราทำมานี่ก็เราก็ทำมาตลอด บางท่านมาที่หลังอาจจะไม่ทราบก็ขอให้ทราบไปด้วยว่าตรงนี้ เราทำเพื่อความพร้อมเพรียงในหมู่คณะของเราตรงนี้ แล้วการทำบุญนั้นเราจะไม่เน้น ว่าจะเป็นเท่านั้นเท่านี้เพราะว่าความพร้อมแต่ละท่าน มันไม่เหมือนกัน ใครจะนั่นเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่การทำกิจกรรม มีงานต่างๆเราก็จะบอกกับท่าน แล้วแต่ท่านจะสมัครใจ เพราะตรงนี้เราถือความว่า เราไม่ต้องเน้นตรงนี้ ซึ่งกันและกันตรงนี้ ก็เดี๋ยวก็ จะได้เวลา ทำพิธีให้กับ ผอ.มากันพร้อมในวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ เพราะว่าก่อนที่จะมาตรงนี้ได้เนี่ย เพราะว่าผมได้ เดินกันมาประมาณ 4-5 ครอบครัว มาเป็นปี 2 ปี 3 ปีแล้วตรงนี้เพราะว่าเราพบปะกันมาตลอด แล้วก็พร้อมใจกันที่ว่าจะไปไหนหรือจะมาไหนเราก็พร้อมกัน ถ้าใครมีธุระจำเป็นจริงเราก็ไม่เป็นไร ก็ไปทำธุระนั้นๆกันตรงนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทราบด้วยนะครับ เพราะเราจะทำกันถ้าใคร มีความคิดที่ดีๆจะมาเสริมตรงนี้ ก็ได้นะครับ ออกความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเพราะเราจะได้ มีพลังอันที่ดีต่อไปตรงนี้เพราะเราได้ตั้งใจไว้แล้วว่าเราก็จะเกาะกลุ่มกันไปเรื่อยๆตรงนี้เพื่อความสามัคคีของพวกเราตรงนี้ ก็ขอให้สมาชิกทราบทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเดี๋ยวต่อไปก็จะทำพิธีให้กับ
ขอบคุณครับ
คนไหนแก้วแล้ว
ครับ พี่น้องครับ ก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับว่าท่านประธานได้ มาพูดคุยกันรู้สึกว่าเราก็เน้นกันในด้านความสามัคคีนะครับสามัคคีแล้วก็มีเสียสละอะไรเงี้ยอันนี้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปอีกนิดนึง ผมก็สรุปจากที่ท่านประธานพูดเมื่อกี้นี้นะครับเอางี้ เราสรุปว่า เรื่องเงินเบี้ยประจำเดือนเนี่ยเราจะไม่เก็บกันเนาะเราไม่เก็บกันแต่ว่าเราถึงเวลาที่มีงานหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งให้พี่น้องเราทราบว่า นี่นะวันนี้มีความทุกข์ร้อนอะไรนะพวกเรามีความมีการจะช่วยเหลือกันไหมอะไรต่ออะไรนี่ก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องเรากันแล้วกันนะครับว่าเราจะช่วยกันยังไงหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่า แต่ละเดือนเนี่ยเราจะมาพบปะสังสรรค์กันแต่ละครั้งเดือนละครั้งแล้วก็เดี๋ยวผม มีผมก็ตั้งแต่เนาะว่าจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่า จะพบกันที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก่อนสัก3-4 วันเพื่อให้เราเตรียมตัวกันนะครับแต่ครั้งต่อไปครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งตกบกพร่องหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ว่าผมยอมรับอยู่แล้วกันว่าเราอาจจะยังไม่สะดวกกันนะยังไม่พร้อมกันนะครับก็เป็นที่เข้าใจกันว่า ต่อไปเนี่ยเราจะไม่เก็บเงินเก็บทองอะไรกันแล้วนะฮะ เงินทองอะไรต่ออะไรเราจะไม่เก็บกันแต่ละเดือนละเดือนเนี่ยเราไม่เก็บกันแต่ว่าถ้าถึงแต่ละครั้งที่มีงานหรือมีภารกิจของพวกเราเนี่ยขอให้พวกเราร่วมมือ ทำกิจกรรมในนามของกลุ่มกันแล้วกันนะครับใครเห็นด้วยไหมครับใครเห็นด้วยตบมือกับผมด้วยครับ นะครับอันนี้ทุกคนสบายใจแล้วครับสบายใจแล้ว
แล้ว
เดี๋ยว
ที่คุยกันไว้ว่า
ว่าไงจ๊ะ
จะเก็บเงินไม่ดีอ่ะ
ฮะ
ที่คุยกันไว้ที่จะเก็บไม่ดีอ่ะ
ตอนนี้ไม่เก็บแล้ว
ไม่เก็บแล้ว
แล้วก็ยกเลิกตัวนั้นไป ยกเลิกตัวนั้นไปนะครับ ยกเลิกตัวนั้นไปสำหรับการไปพบปะสังสรรค์กันแต่ละครั้งนะครับเราก็จะมาหารกันอย่างเงี้ยนะใครมาคนหนึ่งก็หารไปหนึ่งส่วนใครมาสองคนก็หารไปสองส่วนแต่ละครั้งเราจะทำกันอย่างนี้นะครับแต่สมมติว่าพี่สุดใจกับพี่บุญส่งมาสองคนเราหารสองคนนะครับแต่ว่าพี่บุญส่งมาคนเดียว ผมก็หารคนเดียวนะครับ ขอเข้าใจตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มัน นั่นกันนะครับมันไม่ให้ลักลั่นกันพี่เปียกว่าอะไรพี่เปียกเนาะ ถ้าพี่เปียกบอกเนี่ยใช้ได้เลยนะโอเคใช้ได้ เอาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคณะนี้เป็นที่เข้าใจกันเลยนะส่วนนี้นะ เดี๋ยวต่อไปนี่ผมให้เชิญพี่รัตดาแล้วกัน พี่รัตดามาเชิญครับมาสำหรับ ลูกศิษย์ของผอ.นะครับเอาตรงเลยคุณรัตดาเลยครับ เดี๋ยวต่อนี่ต่อจากคุณรัตดานะต่อจากคุณรัตดาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป่าเทียนให้กับผอ.ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยว คุณต้อยกับคุณอาจารย์สมจิต คุณต้อยกับอาจารย์สมจิตนะครับเดี๋ยวพอคุณรัตดาเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเป่าเทียนพร้อมๆกันไปเลยไปตามขั้นตอนเลยนะครับ ได้ดิได้มันต้องได้ดิ
สวัสดีค่ะ ไม่เคยพูดไม่เลย สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่าน แต่ไม่เคยพูดไม่นะ วันนี้เป็นวันแรกด้วย
นี่ขนาดไม่เคยพูดนะครับ
วันนี้นะคะ เราไม่มีอะไรมาอวยพรให้กับอาจารย์ วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาอวยพร มีแต่คำอวยพรให้กับอาจารย์นะคะ ต่อไปนี้นะคะอวยพรให้อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ เราได้มาพบกันในวันนี้ เป็นวันที่พบปะและสังสรรค์ เป็นวัน และวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญ เป็นวันเกิดท่านผอ.ของพวกเรา ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน ทั้งเบิกบานมีแต่เรื่องชวนให้เล่า ทั้งเฮฮาพาทีบักมีเมา เพราะพวกเรามีความสุขสนุกกัน พวกเราอยู่ชมรมคนรักเพื่อน พอหนึ่งเดือนก็มาพบปะและสังสรรค์ อาจจะเลือกมาจากวันสำคัญ ว่าวันนั้นจะเป็นวันเกิดของใคร และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของท่านผอ.สมศักดิ์ผู้สดใส อายุเลยแต่ไม่แก่ไปตามวัย ท่านยังหล่อและร่างกายยังแข็งแรง พวกเราขออวยพรให้แก่ท่าน ทั้งอาจารย์สมจิตผู้เข้มแข็ง ยังสาวสวยรวยคำคมคารมแรง และเคยเป็นแสงสว่างสร้างปัญญา ให้เด็กน้อยตัวน้อยๆค่อยเรียนรู้ ให้เด็กอยู่กับความดีมีสง่า ให้ความรักและพอให้พึ่งพา ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ขออวยพรจากใจจากเพื่อนๆ ขอให้ท่านพบแต่สุขทุกแห่งหน จะเดินทางไปทางไหนไร้กังวล ขอให้พบแต่คนที่ดีๆ ให้ครอบครัวท่านมีสุขทุกๆวัน ให้ลูกหลานมีแต่ความสุขสี ขอพรอันใดที่ประเสริฐเลิศทวี ขอพรนี้ให้แก่ท่านทั้งครอบครัว ขออวยพรให้ผอ.สมศักดิ์มีความสุขมากๆนะคะ จากชมรมคนรักเพื่อนทุกๆคนค่ะ ตัวแทน
ได้ไงครับเป็นไงครับท่าน ไพเราะมาก